สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง beenphit วันนี้นะคะเราก็จะมาทำคลิป What in my phone นะคะ นี่ก็คือโทรศัพท์ของเรานั่นเอง นี่นะคะขึ้นเริ่มมาเลยแล้วก็จะเป็นรูปนี้เลยนะคะทุกคน คือเราเพิ่งไปถ่าย port มาก็รูปนี้นี่แหละค่ะ เข้ามานะคะก็เป็นเหมือน iPhone ทั่วไปเลยค่ะ ก็เป็นแอปที่เขาให้มานะคะ อันนี้ก็จะเป็นรูปภาพที่ไม่ค่อยจะมีสักเท่าไหร่ ไปไหนละ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ คือเราเพิ่งไปถ่าย port มาเพื่อที่จะเตรียมเข้ามหาลัยนะคะทุกคน ก็มาดูหน้าต่อไปเลยค่ะ หน้าต่อไปนะคะ นี่ก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกโซเชียลนะ ก็จะมี Instagram ต่างๆนานา นี่คือ IG ของเรานะคะ ไม่มีอะไรค่ะ ลบรูปไปหมดแล้ว รูปเหลืออยู่แค่นี้ ปกติมี 300 กว่ารูป ก็แบบเยอะไปไหน ต่อไปเลยค่ะ ก็จะเป็น Message นะคะ แล้วก็เป็น Facebook เป็น Line เป็น YouTube คือแบบเข้าบ่อยที่สุด เพราะว่าหาหนังอะไรดู หาหนังดู โอเค แล้วก็จะเลื่อนๆไปอย่างนี้ค่ะ แล้วก็จะเป็น K Plus นะคะ ก็เป็นธนาคารเอาไว้แบบโอนตังค์ แล้วก็ TikTok นะคะ คือไม่เล่นหรอก แต่ว่าชอบเข้าไปดูเขาเล่นแบบเป็นอะไรก็ไม่รู้ ทวิตก็แบบไม่มีอะไรเลยค่ะ แอปที่เข้าบ่อยที่สุดก็คือ รองลงมาจาก YouTube นะคะ ก็คือ JOOX ค่ะ อันนี้คือเพิ่งฟังเพลงไปเมื่อเช้า เพลงแล้วก็จะชอบฟังเพลงกดดูตรงที่เพลงที่เล่นล่าสุดนะคะ แล้วก็จะฟัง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  ฟังวนไปคือก็มีอยู่แค่นี้ก็ไม่รู้ว่าจะฟังทำไมนักหนา นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรูปภาพ แอปที่เราใช้แต่งบ่อยที่สุดนะคะ ก็คือแอปนี้เลย แล้วเราก็ไปซื้อพวกฟิลเตอร์ขึ้นเพิ่มมานะคะ อันนี้คือรูปที่แต่งเสร็จแล้วนะ นี่คือรูปที่เราเพิ่งไปถ่าย port มาแล้วก็แต่งแล้วก็ออกมา ใช้ A6 นะคะ แล้วก็ปรับแสงปรับอะไรตามใจชอบเลย แล้วก็อันที่ใช้บ่อย ในที่ไว้ถ่ายรูปก็คือลองดู นี่คืออะไร พอถ่ายแบบนี้แล้วแบบ ไรผมหายไปหมดเลยค่ะ หัวเถิกกว่าเดิมอีก แล้วก็ชอบเอามาเล่นกับเพื่อนนะคะ
ในกล้องไลน์ผมตลกมาก
คือแบบอะไรเนี่ย อัน เราไปดูอันต่อไปเลยค่ะ แล้วก็ ตัวนี้นะคะเอาไว้ใช้ตัดต่อคลิปนะคะ แต่ส่วนมากก็จะแบ่งตัดกับเพื่อนนะคะ คือทีมงานของเรานั่นเอง ที่เงินเดือนอันน้อยนี้ แล้วก็จะมา
50 บาทบอกเขาไป50 บาท
ตัดอย่างนี้
ใครเป็นทีมงานนี่คือแบบคิดไงมาเป็นวะเนี่ย
ไอ้คือเพิ่งเป็นคลิป ล่าสุดเพราะเพิ่งซื้อโทรศัพท์มานะคะ ก็มีแค่นี้ ส่วนตัวนี้นะคะก็จะใช้เป็นการปรับสีของวิดีโอ อันล่าสุดก็ปรับแบบให้เพิ่มแสงนิดนึง อะไรอย่างเงี้ย ก็ ส่วนอันนี้นะคะเพิ่งไปโหลดมา แต่ว่าก็ยังคงงงๆอยู่กับ แอปมันว่ามันใช้ยังไงนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ให้ดู เอากดผิด เหมือนตัวนี้นะคะ มันก็จะ จับจุดสีในภาพให้ แล้วก็ไล่ออกมาโทนอย่างนี้ แต่เราสามารถที่จะปรับได้ด้วย แล้วก็พออย่างนี้เสร็จแล้วใช่ไหม เราก็กดตรงนี้ค่ะ แล้วก็กดแชร์ แล้วมันก็จะมีให้เราเลือกค่ะว่าเราอยากได้ภาพแบบไหน ภาพแบบนี้ ภาพแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ ก็แล้วแต่เราเลย ถ้าจะเอาก็กดนี้ แล้วก็กดแชร์ค่ะ ก็เซฟอย่างนี้เลย ง่ายมาก คือแบบดี แอปนี้ดี ก็ไม่ค่อยได้แต่ง ส่วนแอปนี้นะคะ ก็จะเป็นแอปที่บีนเอาไว้หาพินอิน หาภาษาจีนนะคะ แต่ว่า มันจะเป็นแบบ อย่างนี้ ส่วนมากบินก็จะใช้หาตัวจีนที่แบบอยากรู้ว่าพินอินมันเป็นยังไงนะคะ เหมือนอย่างนี้ ถ้าสมมติว่าบินไม่รู้ว่าโหวอย่างเงี้ย โหวเรารู้ว่าตัวนี้คือโหวแต่แบบเราไม่รู้ว่าพินอินคืออะไรบินก็จะเข้ามาหามันก็จะกดเข้าไปเป็นอย่างนี้ให้ นี่นะคะ แล้วก็จะมีตัวอย่างประโยคด้วย คือดีมากๆ ใครที่เรียนภาษาจีนก็แนะนำแอปนี้นะคะ ส่วนเกมนะคะ เราก็จะเป็น Quick Match ค่ะ ก็จะเป็นเกมที่เล่นบ่อยมาก ในแอปนี้นะคะ มีหลายเกมมากๆเลย นี่นะคะ ก็จะ
งอ
ชวนเพื่อนมาเล่นได้ด้วยแล้วก็มีเกมเดี่ยวให้เล่นด้วยนะคะ
งองอ
อยู่บ้านเบื่อๆก็ไม่ต้องโหลดหลายแอปเนาะ นี่บีกำลังติดเล่นเกมนี้มาก ได้เป็น Grandmaster แล้วอ่ะ ก็คือเกมนี้นะคะ ก็ปุ๊บปุ๊บอย่างนี้เลย คือแบบ คือติดมากตอนนี้ช่วงนี้ ก็นั่นแหละค่ะประมาณนี้นะคะแล้วก็ไปลองโหลดมาเล่นกันได้นะ แล้วก็ช่วงนี้อยู่บ้านเบื่อๆใช่ไหมทุกคนก็ Netflix ค่ะคือสิ่งที่เยียวยาจิตใจได้ในช่วงปิดเทอมนั่นเอง ในนี้นะคะก็จะมีหลายหลายซับหลายภาษามากเลย เหมือนบางเรื่องนะคะก็จะแบบ เป็นภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยแล้วก็สามารถเลือกได้แล้วก็ถ้าเลือกที่เป็นภาษาอังกฤษแล้วก็สามารถเลือกได้ว่าจะเอาซับเป็นภาษาอะไร แล้วก็ไม่มีอะไรแล้วค่ะทุกคนในโทรศัพท์บินก็มีแค่นี้เพราะเพิ่งซื้อโทรศัพท์มาแล้วก็แบบ ขนาดเพิ่งซื้อมาเมมก็ใกล้จะเต็มแล้วค่ะเพราะแบบของพวกแอปอะไรเยอะมากก็คลิปนี้นะคะไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ว่าหวังว่าทุกคนจะชอบนะคะเพราะว่ามีหลายๆคนที่ขอมาให้บินทำคลิป What in my phone นะคะหลายหลายอาทิตย์แล้วแต่ว่าบินไม่ได้ทำสักทีก็วันนี้มีโอกาสมาได้ทำแล้วนะคะทุกคนก็หวังว่าจะชอบกันนะคะแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้บินด้วยนะคะไปแล้วค่ะเจอกันใหม่ค่ะ